สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองนะคะ สีน้ำเงินค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ เป็นรถ D Max คอมมะเร็วดีเซลค่ะ slx นะคะ รถกระบะปี 05 เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่านราคาเบาๆ ขับขี่ใช้งานดีค่ะ ทรงสวยด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะ D-Max Vigo นะคะพวกปีศูนย์ต้นๆนะคะ ที่ไม่เกิน 2010 นี่ราคาเพียงแสนต้นๆ แค่นั้นเองนะคะทุกท่าน สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ สามารถนำไปใช้งานกันได้สบายค่ะทุกท่าน ราคาถูกกว่าที่คิดนะคะ อย่างคันนี้ค่ะราคาเงินสดนะคะ เพียงแค่ 117,000 บาทเท่านั้น เครื่องดีค่ะวิ่งได้ปกติแม็กสวยด้วยนะคะ ความร้อนนิ่งๆ ไม่ควันไม่ไอค่ะ เกียร์ปกติไม่มีปัญหานะคะ วิ่งทางไกลได้ทางใกล้ไปได้ บรรทุกได้ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 cc slx ดีเซลนะคะ รถช่วงล่างดีค่ะสีไม่ผุค่ะสีสวยกระบะไม่ผุเหมือนกันนะคะ พร้อมมีดิสเบรก2ล้อค่ะ ล้อแม็กขอบ 18 สวยๆ ยางเต็มๆ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าได้ เครื่องเสียงเดิมค่ะ สภาพสวยงามตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน ห้องเครื่องก็ดูดีนะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าต้องการดูรถนะคะ ท่านนัดหมายล่วงหน้าได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป เป็นเบอร์โทรของผู้ขายคันนี้โดยตรงเลยนะคะ คุยเจรจากันและนัดหมายไปดูด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ